OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ นะมาแลก ของฟรีนะครับผม คืออาทิตย์นี้เนี่ย Epic จะเป็นบราซิล 2000 นะครับผม ปี 2002 ปีแชมป์โลกนะปีแชมป์โลก โรนัลดินโญ่ โรเบโต คาร์ลอสแล้วก็คาฟูนะฮะ โอเค จัดไหม สายเติมก็น่าจะไม่พลาด ส่วนสายฟรีมาทางนี้นะครับผม 500 eFootball Point รับตรงนี้กดเข้าไปรับได้ นะนี่ไง นี่ไง นะฮะ มันเป็นชุดeFootball Point ลีกอิตาลีนะเนี่ย อิตาลีหมดเลย อิตาลีหมดเลยนะครับผม แต่ overall เยอะสุดน่าจะเป็น เกนดูซี่ นะฮะ Matteo Guendouzi คนนี้ ส่วนพวก AC Inter นี่ก็ แลกไปได้นะใครจะ full team นะครับผม AC มิลานอินเตอร์มิลานแลกได้ นะฮะฮิมิเนส โอเค แต่ถ้า overall เยอะสุด นี่เลย นะฮะ นี่เลย Matteo Guendouzi นะฮะ ไป 25 ปี box to box กองกลาง stat ใช้ได้ ดูแล้วนะเป็นฝรั่งเศสด้วยว่ะ เป็นฝรั่งเศสด้วย นะ AC ทีมชาติ อะไรไม่รู้ว่ะ เฮ้ย เอ้ย อิตาลีโอเคได้อยู่นะผมว่าฝรั่งเศสเนี่ย ถือว่าน่าโดนเพราะว่าเล่นทีมชาติก็ได้ เล่นในลีก อิตาลีก็ได้ ได้สองต่อเลยว่าถ้ามีอีเวนต์นะ ถ้ามีอีเวนต์ทีมชาติก็เล่นฝรั่งเศสได้นะ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย คนน่าจะเล่นเยอะ คนน่าจะเล่นเยอะอยู่แล้ว ส่วนตัวผมก็ฝรั่งเศส มีสามทีมชาติที่ผมเล่นก็คือฝรั่งเศส สเปน แล้วก็อังกฤษสามประเทศนี้ นะ แล้วแต่อารมณ์อยากเล่น แต่ส่วนใหญ่ก็ฝรั่งเศสแหละผมว่าเล่นง่ายสุดแล้ว นะนักเตะมันค่อนข้างครบ อังกฤษก็ครบนะ แต่กองหน้ามันขาดมันไม่ค่อยถูกใจ โอเค มาตัวกาดูซี่ไปเลขฟรีนะครับผมนะ5,000 eFootball Point 5,000 eFootball Point เหมือนเดิมนะเด้งมาหน้า eFootball Point ถ้าเป็น iPhone เนี่ย iOS เนี่ยมันจะเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับผม มันจะเด้งมาหน้าแบบนี้ก็คือเป็น pop up ขึ้นมานะส่วนถ้าเป็น Android เนี่ยมันจะเด้งออกจากเกมเลยนะ มันจะเด้งออกจากเกมไปเข้าเว็บของ eFootball Point อันนี้มันคนละอย่างนะครับผม มันต่างกันนะคือถ้ามันได้มาแบบนี้มันเป็นของ iPhone นะเป็นของ iPhone ถ้าเป็น Android เนี่ย กดปุ๊บมันจะเด้งออกจากเกมแล้วก็ไปเข้าหน้าต่าง Google นะครับผมเข้าหน้าต่าง Google น่ะนะเข้าต่างเว็บอ่ะนะมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแบบนี้เหมือนกันนะแต่ ขึ้นคนละอย่างนะครับผมขึ้นในเกมกับขึ้นนอกเกมเอาง่ายนะฮะ ขึ้นในเกมกับขึ้นนอกเกม แต่เหมือนกันเหมือนกันได้เหมือนกัน โอเค ไป ไป เกนดูซี่เลข นะฮะ สวยๆ ของฟรีมาเรื่อยๆนะครับผม เรียบร้อยก็กดออกได้เลยนะฮะ แล้วมันก็จะเข้าไปที่กล่องจดหมายของเรา นะ Matteo Guendouzi ของฟรีนะครับผมสายฟรีนะสายเติมก็อาจจะเปิดพวก โรเบโตคาร์ลอสไปสายฟรีมาแลกฟรีดีกว่า นะ Matteo Guendouzi ลาซิโอนะอยู่ทีมลาซิโอพื้นหลังโอ้โห ใช้ได้นะครับผมพื้นหลังใช้ได้ นะฮะ โอเคอัพค่าพลังกันดีกว่า overall รวมเนี่ยไม่ได้เยอะ นะชุดนี้ไม่ได้เยอะเต็มที่ 98 ก็คือตัวนี้แหละ 98 97 ประมาณนั้นประมาณนั้น นะ โอเค อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นี่กองกลาง โอเค Matteo Guendouzi auto อย่างเดียวนะครับผม auto อย่างเดียว สวย ไป auto อย่างเดียว auto อย่างดี 94 แต่ boost ขึ้น 4 เหมือนกันนะ boost ขึ้น 4 เหมือนกัน นะ Matteo Guendouzi 98 นะ stat ก็ โอเคนะเป็น box to box นะ25 ปี นะ25 ปีเป็น box to box นะฮะก็โอเคอ่ะมีขึ้นเกมรุกได้บ้างครองบอลโอเคจ่ายบอลก็ถือว่าแม่นนะ92นะส่งสั้นถือว่าแม่นนะ92เนี่ย นะลูกโหม่งพอได้เกมรับช่วยได้ นะ speed นิดนึงพลังการยิงคือโดยรวมแล้วโอเคอะ stamina เยอะ นะฮะ stamina skill มียิงไกลนะ skill เกมรับมีกัปตันเพิ่ม skill ได้ก็โอเคนะสายฟรี นะสายฟรีที่ overall เยอะสุดแล้ว สายฟรีที่ overall เยอะสุดแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อะไรเดีย แลกฟรีนะครับผมแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.